สีอยู่กับสีเขียว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณวงเวียนจะรับได้ไหมกับผมทรงนี้
โอ้บ่ได้ว่ะสีนี้ก็บ่ได้ว่ะบ่งามว่ะ
สีอื่นก็ได้
สีคือเก่าเนาะ
อืม
เพราะเขาเจ้าสิมาเอื้อย
<laughs> ลองเบิ้ง
เขาเจ้าสิบ่
อยากอยาก
งั้นงั้นเดี๋ยวบ่ปาเอื้อยถิ่มติ
อยากรู้นะฮะว่าเขาจะรักที่ใจหรือเปล่า
เออเราจะรักพี่ที่ใจว่ะ
หรือเขารักกันที่ความงาม อะไรที่ใจก็ได้ฮะ
เออได้อยู่ มีเขาวะเฮามีเขาบ่วะ ผู้หญิงมีหนวดคุณแม่รู้จักบ่ผู้
เสื้อเสื้อชอบไหม เอา แต่เราจะมาดูนะว่าคุณวงเวียนจะ รับได้ไหมนะ กับผมทรงนี้
กับ กับผมตรงนี้
จะมาดูว่าวงเวียนจะชอบพี่ผมที่ใจหรือว่าที่รูปลักษณ์ลักษณะกันแน่ เดี๋ยวไปดูกันเลยไปไปอย่างนี้แหละเขาน่าจะกลัวแล้วแหละ
ไป
เดี๋ยว
จะรีแล้วกลับเลยกลับเลย
ไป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 
ข้างหลังน่า
มีเถาวัลย์ไหมเนี่ย โหนเถาวัลย์กลับไป
ข้าคือซาตาน เฮวะเฮวะเฮวะ
ของผมเป็นไงของผมผมอะ
เออได้
<laughs> แฟชั่นนะ
เอามันต้องทรงนี้แหละเฟี้ยว
ก็ดูว่าเขาจะรับ
ได้หัวโตนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะรับรักพี่ที่ใจวะเขาชอบพี่ที่ที่รูปลักษณ์หรือว่าที่ใจ เฮ้ยเลยกาลานั้นแล้วปะ
นี่นี่นี่มาละมาละเฮ้ยเราบอกว่าสวัสดี เขาต้องบอกภาษาภาษาอีสานนะเขาเป็นเปลี่ยนลุคใหม่ไปหาวงเวียนไปหาวงเวียนวงเวียน
ธรรมดาก็ได้ เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เออนี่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 จัด
กัน
ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือยัง
ไอกัน
ฮัลโหลครับ
โอ
ต้องต้องผม้เฟี้ยว เปล่าเสียวเปล่า
เออ
เธอยังชอบเราอยู่เปล่า
มาถ่าย รูปกัน
ฮะ
ถ่ายตรงนี้
เธอยังชอบเธอยังชอบเราอยู่เปล่า
ถึงเธอทำตัวสะทุนกว่านี้เราก็ยังรักเธอเหมือนเดิม
เฮ้ยโอ้โหจะเดินกันดิ
ไปถ่ายรูปปะ
เฮ้ยเราไม่น่ารักแล้วนะ
ไปเซลฟี่กับเขาไปลงทวิตหน่อยไหม
ฮะ
ไปดิ
ยังชอบ
อ๋องั้นนะ
ไปดิ
ยังชอบเลยกู
ไอ้ปีเรียกเขามาถ่ายรูป
เธอมาถ่ายรูปเราหน่อยดิ
ไปไปลงทวิตไปลงทวิตกับเขาหน่อย
เธอมาถ่ายรูปกัน
ชอบเลย
ถ้าเขาถ้าเขากล้าลงแสดงว่าเขาชอบที่ใจ
เหรอ
ชอบที่ใจใช่ใบได้เนี่ย
<laughs>
มึงกินดีๆไอ้วงแหวนวงเวียน
หน้าหน้าหน้าตายังไงก็เหมือนเดิมอะแต่ปิดไป
รูปคู่เลยรูปคู่เลย
สุดท้ายก็ปิดไปเหมือนเดิม
เธออย่ามาใกล้วงแหวนนะเด้เออ
ก็ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ สักหมัดไหม
เอ้ย
Como se llama?